ขึ้น น้ำขึ้นเต็มแล้วผาศัก นี่ว่าลูกอะไรเนี่ย
ไหน
อุ้ยมีกระรอกด้วย
ไหนอ่ะ
ผลไม้ ลูกกระบอกหรือเปล่า
ไหนอ่ะอ๋อนี่เหรอ
นี่ไงกระรอกอยู่ข้างล่าง
ไม่ได้เห็น มันลงไปแล้วเหรอ
เออลงไปข้างล่างละ มากินผลไม้ป่า ดูเถาวัลย์นั่นไงนั่นไงเห็นไหมนั่นดิโอ้ไม่ใช่
แม่ลงมา เฮ้ย ไม่ใช่
ใบไม้
ต้นอะไรอะทำไมมันมีหนามด้วย
มากระบอกหรือเปล่าลูก ลูกบกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ นี่ตรงนี้ไม่ต้นเนี้ยทำไมมันมีหนาม
ฮะ
แม่ลงมาแล้ว
เนี่ย อ๋อสัก หนูเดินระวังด้วยนะ มันเป็นขี้ไคลหรอก ว้าว
โอ้ยน่ากลัวมากเลยตรงนี้ ดูดิมีไม้อะไรลอยมากับนะ
อืม ไหน
นั่นไงดูข้างล่างนะ
อืม ว้าว อืมเสียงอะไร เสียงนก
มันเหมือนเสียงไก่จัง
<laughs> สวยมากเลย